แดดก็แรงจะไม่ให้ดำได้ยังไงประเทศไทยเอ๋ย โอ้ยห่อนหน้าห่อนตาครับผม อัปเดตรถเข้าใหม่มิตซูบิชิไททันปี 2020-21 ครับผม เข้าใหม่ 2 คัน มีตัวพิเศษด้วย limited 1 คัน แล้วก็ตัวธรรมดาแต่ว่าเลขไมล์ 4,000 โล ให้ดูทีละคันเลยครับผม เริ่มจากตัวแรกครับผม 2.5 GLS Limited ครับผม หน้าหล่อๆ หน้าตาเกาหลีนะครับ หน้าเหมือนกันนะ ดูดิ อันนี้ 2020 ธรรมดา หน้าเหมือนกันนะ 2020 Limited ครับผม หล่อๆ เลย อ่ะ แค่ซุ้มตรงนี้มันเป็นสีดำ ตัดกับคิ้วล้อสีดำ แม็กสีดำ แม็กมิตซูบิชิไททัน กระจกสีดำ ดูด้านใน คันนี้ไมล์48,000 โลนะครับ ตัว limited มาพร้อมกับจอ แล้วดูหลังคานะครับ ไม่มีไม่ได้ฉีกได้แกะนะครับ ดูด้านใน มากับจอ กล้องมีกล้องถอยเปล่า มีกล้องถอยพร้อมนะครับ มีกล้องถอยแต่ว่าเดี๋ยวต่อสัญญาณให้น่าจะหลุดนะครับผมผ้าหลังคาไม่ทันแกะ ออปชั่น มี ที่เก็บแว่น ไฟ เปิดได้ เปิดอย่างนี้อย่างนี้ สวยๆ ไมล์48,000 โล กระจกพับข้างปรับไฟฟ้าได้ กดได้นะครับผม กระจกปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction เกียร์ 5 speed นะครับผม สวยๆเลย น้ำมันเติมดีเซลนะครับผม ดีเซล หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะ ปี 2021 เบาะไม่ช้ำนะครับ ภายในไม่ช้ำ สวยๆแหลมๆ หลังคายังไม่มีการเจิมจากอาจารย์ใด ๆ นะครับผม หัวนงหัวน็อตประตูเดิมหมด ไม่มีรอยไขรอยแกะ เบาะครับผม ไม่มีช้ำนะครับ เดี๋ยว อ่ะบล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไหล่มีครบครับ เสี่ยยะขัดมาให้เรียบร้อยแล้ว พื้นไม่มีช้ำ ไม่มีราขึ้นน้ำไม่ท่วมนะ ไลเนอร์เดิมๆครับผม liner เดิมๆจากโรงงานมาเรียบร้อยแล้ว มีกันชนหลังให้ มือจับด้านหลังนะครับ ด้วยสีดำ ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นสีบรอนซ์สีเทา อย่างนี้มันก็ยังมีคิ้วโลงหล่อๆ ตัวนี้เป็น limited นะครับ ปีแรกผ่อน 5,000 หลังจากนั้นผ่อนประมาณ 9,000 ครับผม ดูห้องเครื่อง หัวนงหัวน็อตเดิมๆนะครับร่องแก้มด้านหน้าเดิมหมด เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องขาวจั๊วเลย เครื่องขาวจั๊วเลย สวยๆอันนี้ตัว limited ส่วนลด 20,000 บาท ราคา 500,000 กว่าบาทนะครับ ปีแรกงวดผ่อน 5,000 หลังจากนั้นผ่อน 9,000 กว่าบาท ต่อด้วยตัวธรรมดาครับผม ตัวธรรมดา 2020 เหมือนกัน GLX นะครับ มันต่างกันแค่กระจังหน้า แล้วก็ตัวนั้นมันมีคิ้วล้อ ส่วนตัวนี้กระจังหน้าเป็นสีบรอนซ์คิ้วล้อไม่มี จัดทรงยังไม่ได้จัดทรง เดี๋ยวจัดแม็กซิ่งให้ รถเพิ่งเข้านะครับ รถเพิ่งเข้า ความพิเศษของคันนี้คือเลขไมล์4,000 โล เอ้ยไม่ใช่ 6,000 โล ขอโทษทีครับ 6,000 โล สตาร์ท วิธีสตาร์ทพวกนี้ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ต้องเหยียบคลัตช์แล้วสตาร์ท ดูว่า 6,000 โลแท้ไหมดูที่พวงมาลัยครับ ไม่มีรอยขี้เกลือ ไม่มีรอยขี้มือนะครับ กระจกพับข้าง ปรับไฟฟ้า กระจกพับไฟฟ้า ทุกอย่างออปชั่นเหมือนกัน ผ้าหลังคาไม่มีทันแกะ ไม่ได้แกะนะครับ ยังไม่ได้ฉีกได้แกะ ดูหลังคาไม่มีช้ำเบาะไม่มีช้ำเกียร์เหมือนกัน5 speed เหมือนกัน พื้นนะครับ ไม่มีราขึ้นนะครับ ดู หัวนงหัวน็อตประตูครับ เดิมสนิทไม่มีรอยไขรอยแกะ บล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไหล่อยู่ไหม หาย คู่มือยางอะไหล่เสียไม่เป็นไร เดี๋ยวเสี่ยยะเอามาใส่ให้ เดิมสนิทครับผม ดู เม็ดโอเม็ดอาร์ต เดิมนะ 6,000 โลกับเลขไมล์ 6,000 โล สวยๆแจ่มๆแบบนี้ FC ชอบหรือเปล่า กระบะ liner มีให้เหมือนกัน มีให้เหมือนกัน เหมือนกันกันชนหลังเหมือนกัน ต่างกันแค่สีมือจับนะครับผม อันนั้นจะเป็นสีดำส่วนนี้จะเป็นสีบรอนซ์กระจังหน้าจะหล่อไม่เหมือนกัน ดูเลย เปิดให้ดู ดูมันทุกมุม เดิมสนิทครับ ตะคงตะเข็บล่ะ เดิมไหม เม็ดโอเม็ดอาร์ตเดิมหมดนะ โอ้โห สวยจริงสองคันเลย คันนี้เลขไมล์6,000 โล คันนู้น40,000 โล แต่ตัวนั้นเป็นตัว limited แพงกว่าตัวนี้30,000ตัวนี้500,000กว่าบาทเหมือนกัน หัวนงหัวน็อตล่ะ เดิมหมดครับผม ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS ห้องเครื่องขาวจั๊วหม้อนงหม้อน้ำขาวจั๊วสวยๆแหลมๆเลย อาร์ต เม็ดโอเม็ดอาร์ตเดิมหมดสวยเก็บ สวยแหงสวยแหง ปีแรกงวดผ่อน 5,000 หลังจากนั้นผ่อน 8,000 กว่าบาทนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน ฟรีภาษี ฟรีพรบ ฟรีน้ำมัน 1,000 ส่วนลดอีก 20,000 บาท ซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้ตะเวนออกตะเวนตก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ซื้อได้ครับผม 2 คันนี้ใครไหนสวยกว่ากัน คันไหนสุดกว่ากัน คอมเมนต์บอกเสี่ยยะด้านล่างที ใครสนใจวิธีการจองออนไลน์จองง่ายๆ ส่งเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนที่อยู่ที่สะดวกทำสัญญามาได้เลยเฮ็ดสัญญาฮอดบ้านส่งรถฟรีฮอดบ้านเหนืออีสานกลางใต้เสี่ยยะจัดจบ0 บาท ใครอยากขายรถ ใครอยากดูรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนอยากให้เสี่ยยะเอาคันไหนมารีวิว คอมเมนต์บอกเสี่ยยะด้านล่างได้เลย เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้เสี่ยยะไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าอยากดูอะไรคอมเมนต์บอกไว้ แล้วฝากคอมเมนต์บอกด้วย 2 คันนี้คันไหนสวยกว่ากัน คอมเมนต์บอกด้านล่างที ระหว่าง limited กับตัวธรรมดา FC ชอบคันไหนคอมเมนต์บอกมา เดี๋ยวเสี่ยยะสุ่มแจกเสื้อ FC แฟนเพจให้นะครับผม แจ๋ว